วิธีการตรวจสอบนะครับ เครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานี่มีแอปที่มันเป็นอันตรายต่อเครื่องเราหรือไม่ บางทีเราเข้าไปใน Google ไปท่องเว็บไปดูเว็บไซต์โน้นเว็บไซต์นี้แล้วเราไปแตะนะครับดาวน์โหลดโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีผลต่อโทรศัพท์ในเครื่องของเรา มันอาจจะลบข้อมูลมีไวรัสนะครับ เอาข้อมูลทำลายข้อมูลของเราก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ เข้าไปเช็คและกำจัดแอปเหล่านั้นนะครับ ต้องเข้าไปตรวจเช็คนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไรนะครับ เข้าไปที่ Play Store ของเรานะครับ กดเข้าไป มองบนขวามือนะครับ มุมบนกดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราเห็น จัดการแอปและอุปกรณ์ของเราเมนูแรกครับ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าอุปกรณ์ ความว่าอุปกรณ์คือโทรศัพท์ของเรามีปัญหา หรือนะครับมีไวรัสมีความเสี่ยงที่จะโดนมัลแวร์หรือไวรัสนะครับ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนให้เราดังที่เห็นนะครับ ตัวแรกอุปกรณ์ของคุณมีความเสี่ยงพบแอปที่เป็นอันตราย แอปที่เป็นอันตรายหมายความว่าเราไปโหลดแอปที่ไม่ได้อยู่ใน Play Store หรือแอปที่อยู่นอกเหนือ Play Store นะครับเข้ามาไว้ในเครื่องของเรากดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ แอปนี้นะครับ ซึ่งมันจะมาในรูปแบบของลิงก์รูปแบบของอะไรก็แล้วแต่ที่เราหลงเวลาเราไปท่องเว็บนะครับ แล้วเราแตะหรือดาวน์โหลดมาโดยที่เราไม่รู้จริงๆ คือมันมันเข้ามาโดยอัตโนมัติก็ได้นะครับ เราไปแตะวิธีการที่จะต้องเอาออกก็คือนะครับ ถอนการติดตั้ง เพราะว่ามันจะเป็นไวรัสทำให้เครื่องเราช้านะครับ และก็ทำลายในเรื่องของข้อมูลของเราได้ถอนการติดตั้งครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็คือสแกนนะครับ กดคำว่าสแกนตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เราจะช่วยโปรเทคเครื่องของเราได้นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ รีบเข้าไปเช็คดูเลยว่าในเครื่องของตนเองนะครับ มีสัญลักษณ์อย่างนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าอุปกรณ์ของท่านนั้นนะครับ คืออไม่พบนะครับแอปที่เป็นอันตรายแบบนี้นะครับ ต้องลองเช็คดูครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังสร้างรายได้บน Facebook ครับ